ทำแบบนี้โดนปิดกั้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าใครที่ทำคลิปเรียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่ แล้วก็ต้องการผู้ติดตาม และไปคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเพื่อนๆ หรือว่าคอมเมนต์ของเอ่อคนอื่นว่าติดตามมาติดตามกลับบวกหนึ่งแลกแลกแลกหรือว่าแลกกันดูแลกกันติดตาม แบบนี้ก็คือโดนปิดกั้นแน่นอนนะคะ คือเมื่อวานแอดมินโดนไปเรียบร้อยค่ะ <laughs> เอ่อ เพิ่งจะเปิด เปิดการมองเห็นนะคะ เพื่อนๆเพิ่งจะมากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ